3 ภัยพิบัติประเทศไทยแห่งปี 2024 ภัยแล้งจากปรากฏการณ์เอลนิโญ อุทกภัยเฉียบพลันที่จังหวัดเชียงรายและจังหวัดอื่นๆ ฝุ่น PM 2.5 เต็มเมืองที่จังหวัดเชียงใหม่ ภัยพิบัติเหล่านี้กำลังส่งสัญญาณเตือนเราจริงหรือเปล่า ติดตามได้ที่ InnoTrend Next Step ประเทศไทยผ่านเทรนด์นวัตกรรมค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจออีกครั้งนะคะในรายการ InnoTrend Next Step ประเทศไทยผ่านเทรนด์นวัตกรรมค่ะ ต้องบอกว่าตลอดปีที่ผ่านมานะคะ ประเทศไทยคนไทยเจอกับภัยพิบัติมานับครั้งไม่ถ้วนค่ะ นั่นก็เป็นผลพวงมาจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือว่า climate change ซึ่งแต่ก่อนนะคะเราเรียกว่าโลกร้อนหรือว่าโลกรวนค่ะ จนวันนี้นะคะมาถึงนิยามที่ว่าภาวะโลกเดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะดาวเชื่อนะคะว่าปัญหาโลกเดือดค่ะส่งผลกระทบต่อคนทุกกลุ่ม สิ่งมีชีวิตทุกตัว และทุกสิ่งในสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะหากเราโฟกัสไปถึงผลกระทบในเชิงเศรษฐกิจค่ะ แน่นอนนะคะว่าได้รับผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อมต่อผู้ประกอบการ และ EP นี้ค่ะ InnoTrend ได้มีการหยิบยก 4 เทรนด์นวัตกรรม ชะลอโลกเดือดผ่านธุรกิจนวัตกรรมมาฝากกันค่ะการใช้พลังงานทดแทนค่ะ กระแสพลังงานทดแทนเป็นอีกหนึ่งหนทางที่น่าสนใจนะคะ เช่นการผลิตไฟฟ้าหมุนเวียนที่มาจากพลังงานธรรมชาติ พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม ซึ่งเป็นเทรนด์การใช้พลังงานสะอาดในธุรกิจ เพื่อเกิดการรบกวนต่อธรรมชาติน้อยที่สุดค่ะ ยกตัวอย่างที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ก็คือการใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้าแทนรถยนต์สันดาปค่ะ ซึ่งธุรกิจนี้นะคะก็เติบโตขึ้นทุกๆปี และแน่นอนค่ะว่าถ้าหากว่าเปอร์เซ็นต์ดังกล่าวนั้นมีเพิ่มมากขึ้นจาก 20% ค่ะไป 40% และก็มีความเป็นไปได้นะคะ ที่จะมาแทนรถยนต์สันดาปทั้งหมดเลยในปี 2030 ค่ะ อุปกรณ์กักเก็บพลังงาน ความท้าทายอย่างหนึ่งของพลังงานหมุนเวียนนะคะ อยู่ที่ความไม่ต่อเนื่องของธรรมชาติค่ะ ซึ่งในปัจจุบันและโลกอนาคต เทคโนโลยีการจัดเก็บพลังงานจึงเข้ามามีบทบาทสำคัญนะคะ ในการช่วยแก้ไขปัญหานี้ค่ะ ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีแบตเตอรี่ เช่น แบตเตอรี่ solid state และแบตเตอรี่ไหลขึ้นสูง กำลังเพิ่มความจุและเพิ่มประสิทธิภาพในการกักเก็บพลังงานให้ได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งสามารถนำไปปรับใช้ได้ในหลายอุตสาหกรรมค่ะการดักจับและการกำจัดคาร์บอน เรื่องนี้สำคัญมากค่ะ เทคโนโลยีการดักจับการใช้ประโยชน์ และการกักเก็บคาร์บอน carbon capture กำลังได้รับความสนใจอย่างมาก ในการต่อกรกับการเปลี่ยนแปลงกับสภาพภูมิอากาศ เราได้เห็นการนำโซลูชันดักจับและกำจัดคาร์บอนที่มีประสิทธิภาพและปรับขนาดได้มากขึ้น ระบบดักจับอากาศโดยตรง โดยใช้กระบวนการทางเคมีขั้นสูง ช่วยแยกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากชั้นบรรยากาศโดยตรงก๊าซเรือนกระจกที่จับได้เหล่านี้นะคะ สามารถนำไปเก็บไว้ใต้ดิน หรือว่านำกลับมาใช้ใหม่สำหรับการใช้งานในทางอุตสาหกรรมต่างๆ ซึ่งช่วยลดระดับคาร์บอนในชั้นบรรยากาศ เรียกได้ว่าสะอาดตั้งแต่กระบวนการผลิตจนถึงขั้นการนำไปใช้เลยค่ะ เศรษฐกิจหมุนเวียน หลักเศรษฐกิจหมุนเวียนเป็นระบบอุตสาหกรรมที่ได้รับการบูรณะหรือการสร้างใหม่ด้วยเจตนาร่วมกับการออกแบบ โดยเข้ามาแทนที่แนวคิดเรื่องหมดอายุว่าด้วยการใช้งานด้วยการฟื้นฟู เปลี่ยนไปสู่การใช้พลังงานหมุนเวียน และทำให้เกิดการนำกลับมาใช้ซ้ำและเข้าสู่นิเวศการผลิตอีกครั้ง และมีเป้าหมายเพื่อกำจัดของเสียผ่านการออกแบบวัสดุผลิตภัณฑ์ระบบรวมถึงแผนธุรกิจ NIA ค่ะในฐานะหน่วยงานที่ขับเคลื่อนนวัตกรรมนะคะ ก็ได้เห็นถึงความสำคัญกับภาวะโลกเดือดนี้เช่นเดียวกัน
โดยมีกลไกการสนับสนุนผู้ประกอบการทั้งด้านเงินทุนและองค์ความรู้นวัตกรรม อย่างโครงการให้ทุนก็จะมีแพลตฟอร์มส่งเสริมความรู้นวัตกรรมที่จำเป็นต่อการพัฒนาประเทศ หรือ Mandatory Innovation Business Platform กับ 6 อุตสาหกรรมเป้าหมายของประเทศ ซึ่งมี 3 สาขาที่เกี่ยวข้องโดยตรง คือ 1 สาขาเศรษฐกิจหมุนเวียนและเศรษฐกิจคาร์บอนต่ำ Circular and Low Carbon Economy และ 2 สาขาพลังงานสะอาด Clean Energy และ 3 คือสาขาธุรกิจนวัตกรรมยานยนต์ไฟฟ้า และเทคโนโลยีเกี่ยวเนื่อง
และสามารถค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ mandatory.nia.or.th ค่ะ
ส่วนการสนับสนุนด้านองค์ความรู้และการเติบโตของธุรกิจนวัตกรรม ก็จะมีโครงการ Climate Tech Acceleration Program ซึ่งร่วมกับพันธมิตรทั้งภาครัฐและเอกชน จากในประเทศและต่างประเทศ เปิดโอกาสให้ Climate Tech Startup ได้พัฒนาและทดสอบผลิตภัณฑ์หรือบริการ กับกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย พร้อมให้คำปรึกษาและสร้างเครือข่ายระหว่างกัน
เชื่อแล้วว่าหากทุกฝ่ายในวงจรธุรกิจค่ะตระหนักถึงปัญหาภาวะโลกเดือด เปลี่ยนตัวเองเป็นธุรกิจนวัตกรรมสีเขียวได้ โลกใบนี้ก็จะยังมีอายุที่ยาวนาน รวมถึงคุณภาพชีวิตของเด็กๆในเจนถัดไปค่ะ ก็จะดีและปลอดภัยมากขึ้นเช่นกันค่ะ ติดตามรายการ InnoTrend Next Step ประเทศไทยผ่านเทรนด์นวัตกรรม ได้ทางช่องทาง YouTube NIA Channel และทุกช่องทางของ NIA ได้เลยค่ะ